สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่าน ในคลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการปลูกต้นทุเรียน ปลูกแบบไหนให้ใบสวย ใบใหญ่ กิ่งก้านยาวแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งจะมาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ในการปลูกต้นทุเรียนสำหรับมือใหม่นะครับ ก็วันนี้เนาะจะพามาดูต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ จะเป็นต้นทุเรียนพันธุ์เสียบยอด จะเป็นต้นพันธุ์หมอนทอง สำหรับใครที่ต้องการอยากจะให้ ต้นทุเรียนเล็กของเรา ใบใหญ่ ใบสวย และก็กิ่งก้านยาวนะครับ มีเคล็ดลับดีๆเนาะที่จะมาบอกก็คือเราจะทำการใส่ฝุ่นแบบอินทรีย์ แล้วก็สลับกับปุ๋ยเคมีนะครับทุกคน อาจจะมาบอกว่าใส่แบบไหนนะครับทุกคน ให้ได้ใบทุเรียนที่ใหญ่แล้วก็กิ่งก้านยาว นะครับทุกคน อ่ะหลักๆเลยนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยแบบเคมีนะครับทุกคน ก็ถ้าอยากจะให้ใบทุเรียนของเราใบใหญ่แล้วก็กิ่งก้านยาว ก็ให้เราทำการใส่ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับทุกคน หรือว่าที่เรียกกันว่า ปุ๋ยยูเรีย นะครับทุกคน ก็คือ สีขาวนะครับทุกคน สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ให้เราทำการใส่สลับกับ ฝุ่นแบบอินทรีย์นะครับ ก็จะทำให้ ใบทุเรียนของเรา ใบใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ใบเขียวกิ่งก้านก็จะยาว นะครับ อ่ะสำหรับใครที่ปลูกต้นทุเรียนเล็กแล้ว สังเกตว่าต้นทุเรียนเล็กที่ปลูก ไม่โตนะครับทุกคน ใบเล็กกิ่งก้านสั้นนะครับ ก็แนะนำให้เราลองใช้ ปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อย่างต้นนี้นะครับทุกคน และทำการใส่ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ผ่านจากการใส่นะครับทุกคน ก็สังเกตเห็นได้ชัดเลยว่า กิ่งก้านก็จะยาวทันทีนะครับ แทงยอดออกมากิ่งก้านก็จะยาวแล้วก็ใบก็จะใหญ่ แล้วก็จะสลับกับฝุ่นแบบอินทรีย์ก็คือ ฝุ่นหมักนั่นเองนะครับทุกคน ก็จะใส่เคียงคู่กันไป ก็คือต้นนี้จะเน้นนะครับ จะเน้นปุ๋ยทางดิน ซึ่งในการใส่ปุ๋ยนะครับ สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ แนะนำให้เราใส่ในจำนวนที่ พอดีนะครับทุกคน เป็นต้น เดือนละครั้งหนึ่งสลับกับฝุ่นแบบอินทรีย์ เราอย่าไปใส่เยอะนะครับทุกคน ให้เราใส่ พอดี แล้วก็เคียงคู่กับฝุ่นแบบอินทรีย์ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเติบโตสมบูรณ์นะครับ แบบนี้เลยเนาะ จะสังเกตเห็นได้ชัด ว่ากิ่งก้านยาวนะครับทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับใครที่มีปัญหา ต้นทุเรียนกิ่งกิ่งก้านสั้น ใบเล็ก ก็แนะนำเลยเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์และก็แนวทางสำหรับใครหลายๆคนนะครับทุกคนที่กำลังหัดเริ่มปลูกต้นทุเรียนสำหรับมือใหม่ และคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ และไว้พบกันใหม่นะครับทุกคนในคลิปหน้า สวัสดีครับ